ก่อนที่เรื่องราวจะลุกลาม นายณภัทรโพสต์ชี้แจงแล้ว หลังดราม่าสะพัดเลิกกับใบเฟิร์นพิมพ์ชนก หลังถูกจับตาความสัมพันธ์มาหลายวันติด ผู้คนก็เริ่มคาดเดากันไปทิศทางต่างๆสำหรับความสัมพันธ์ความรักของใบเฟิร์นพิมพ์ชนกและนายณภัทรจนตอนนี้เรื่องราวจะเริ่มบานปลายไปกันใหญ่แล้ว กระทั่งล่าสุดค่ะ หนุ่มนายณภัทรได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้ว พร้อมกับชี้แจงเบื้องต้นดังนี้ ขออนุญาตใช้พื้นที่นี้ในการชี้แจงเบื้องต้นนะครับ ก่อนที่ทุกคนจะมีการคาดเดา หรือก่อนที่เรื่องราวจะลุกลามไปมากกว่านี้ เพราะตอนนี้มีการสื่อสารกันออกไปทำให้ใบเฟิร์นครอบครัวของใบเฟิร์นรวมถึงตัวผมและคุณแม่ได้รับผลกระทบอย่างมาก ขอเวลาให้ผมได้จัดการปัญหาอีกสักนิดนะครับ แล้วผมจะออกมาชี้แจงด้วยตัวเองอีกครั้งครับ และผมต้องขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ทุกๆคนมีให้ผมและใบเฟิร์นนะครับ ขอบคุณครับ หลังจากโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปก็มีแฟนๆเข้ามาให้กำลังใจอย่างล้นหลาม ขอเวลาให้ทั้งสองคนอีกนิด เดี๋ยวจะออกมาบอกแน่นอนค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ